การเป็นกรรมการตรวจสอบหรือแม้กระทั่งการเป็นกรรมการให้กับบริษัทโดยเฉพาะยิ่งกรรมการอิสระเนี่ยสิ่งหนึ่งคือเราต้องมีความไว้ใจเชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวทั้งตัวผู้บริหารแล้วก็บริษัทด้วยเพราะว่าอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าการเป็นกรรมการตรวจสอบเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าใครอยากจะชวนเราไปหรือใครอยากจะเชิญเราไปก็เข้าไปได้หมดท่านต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าบริษัทนั้นที่ท่านจะเข้าไปเนี่ยมีธรรมาภิบาลที่ดีนะมี governance ที่ดีในขณะเดียวกันท่านก็ต้องมีการคุยก่อนล่วงหน้านะครับว่าสามารถที่จะ ทำประโยชน์ให้กับบริษัทเขาได้เราไม่ได้เข้าไปเพื่อทำให้ board seat เต็มแต่เราต้องสามารถสร้างคุณค่าบางอย่างให้กับบริษัทในฐานะที่เป็นทั้งกรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบดังนั้นส่วนใหญ่แล้วเมื่อมีบริษัทติดต่อมาเนี่ยก็จะมีการนัดหมายพูดคุยกันก่อนการนัดหมายพูดคุยตรงนี้ต้องเรียนตรงว่าถ้าเป็นบรรยากาศที่ไม่เป็นทางการมันจะทำให้เกิดความเข้าใจนะครับในทิศทางใน mindset ในรูปแบบในทัศนคติร่วมกันมากขึ้นส่วนการ search ข้อมูลต่างๆใน Google อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับที่ต้องทำอยู่แล้วไม่ใช่ว่าทุกบริษัทติดต่อเข้ามาแล้วเราสามารถเข้าไปเป็น AC ได้หมดนะครับท่านก็ต้องไว้ใจบริษัทอยู่พอสมควรดังนั้นในมุมกลับกัน บริษัทจดทะเบียนที่อยากจะหา AC ท่านก็ต้องทำให้บริษัทท่านเองมีความน่าเชื่อถือนะที่ทำให้คนอยากจะเข้ามาทำงานหรือร่วมงานกับท่านครับ หลายๆครั้งเนี่ยเรามักจะมีความเข้าใจว่าคนที่จะมาเป็นกรรมการตรวจสอบเนี่ยทุกคนจะต้องมีความรู้ในด้านบัญชีการเงินจริงๆอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าความรู้พื้นฐานต้องมีความรู้ด้านบัญชีการเงินต้องมีแต่ความรู้ลึกถึงความเป็นเชี่ยวชาญนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นทุกคนจริงๆบทบาทเองเนี่ยเราก็มีบทบาทตามกฎหมายตามหลัก CG ที่ต้องมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบทานการอนุมัติงบการเงินแต่จริงๆอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่ากรรมการตรวจสอบเองเนี่ยท่านอาจจะแบ่งหน้าที่กันได้แต่ความรับผิดชอบไม่สามารถแบ่งได้ทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าถามผมนะครับบทบาทของคณะกรรมการตรวจสอบ ก็คือดูวิเคราะห์สอบทานต่อเรื่องของรายงานทางการเงินต่องบการเงินในเดียวกันการดูการวิเคราะห์การสอบทานไม่ใช่แค่การดูเฉยๆนะครับท่านต้องสามารถวิเคราะห์ได้สามารถตั้งคำถามได้สามารถตั้งประเด็นที่เอ๊ะหรือสงสัยบางอย่างขึ้นมาได้ต้องโฟกัสในสิ่งที่มันสอดคล้องกับบริบทของธุรกิจตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นโดยสรุปบทบาทของคณะกรรมการตรวจสอบต่อเรื่องของรายงานทางการเงินก็จะมีบทบาท2ส่วนนะส่วนที่1ก็คือตามหลักการแนวทางทั่วไปสอบทานอนุมัตินะครับงบการเงินอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการ ดูการวิเคราะห์การตั้งประเด็นคำถามคำถามที่ท่านตั้งจะต้องสอดคล้องกับโจทย์ของธุรกิจนะครับสมมติถ้าเกิดท่านได้เป็นหน้างบทางการเงินมาสิ่งที่ท่านดูได้คือดูความผิดปกติไม่ว่าจะเป็นความผิดปกติเทียบกับ period ที่แล้วงวดที่แล้วไตรมาสที่แล้วหรือดูความผิดปกติเมื่อเทียบกับตัว ยอดทั้งหมดเช่นเทียบกับยอดขายในขณะเดียวกันอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่สิ่งหนึ่งที่เราต้องดูคือให้วิเคราะห์ตัวเลขเกิดขึ้นมา วิเคราะห์เป็นตัว financial ratio เป็นอัตราส่วนทางด้านการเงินวิเคราะห์เปรียบเทียบอะไรก็แล้วแต่นะครับและให้นำเสนอในจุดนั้น 1เราอาจจะให้ทางฝ่ายบริหารเองเนี่ยเป็นคนเตรียมข้อมูลในการวิเคราะห์ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นตัวอัตราส่วนด้านการเงินตัวเลขวิเคราะห์ต่างๆอันที่2อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าในฐานะที่เป็นกรรมการตรวจสอบจากภายนอกเนี่ยเราไม่มีทางรู้ทันหรือรู้เท่ากับคนที่ทำงานหน้างานจริงๆหรือรู้เท่ากับคนที่เป็น auditor จากภายนอกเพราะฉะนั้นพยายามเรียนรู้จากคนกลุ่มเหล่านี้ใช้ประโยชน์จาก external auditor นะหรือผู้ตรวจสอบบัญชีภายนอกให้ได้มากที่สุดเรียนรู้สอบถามตั้งคำถามให้ได้เยอะที่สุดในขณะเดียวกันหลายๆบริษัทก็จะมีวิธีการที่อาจจะเป็น best practice ที่อยากจะแชร์กันได้เช่นบางบริษัทนะครับแทนที่จะให้ตัวงบทางการเงินหรือตัวหน้างบกับกรรมการอ่านอย่างเดียวก็จะมีการอัดคลิปโดยผู้บริหารมาเล่าเรื่องผลประกอบการเรื่องตัวงบให้กรรมการฟังก่อนกรรมการก็สามารถดูคลิปตรงนั้นได้ดังนั้นถ้าสรุป3เรื่องนะครับก็คือจริงๆแล้วกรรมการตรวจสอบเองเนี่ยจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากทั้งฝ่ายบริหารจากทั้งผู้ตรวจสอบภายนอกในเรื่องของการวิเคราะห์ทางด้านการเงินท่านเองนะครับถึงแม้ท่านจะมีความรู้ทางด้านการเงินแต่เราจะไม่ได้รู้ตัวธุรกิจดีเท่ากับคนทำงานจริงๆครับ ในอดีตเราอาจจะคิดว่า IA AC คือคนที่เข้าไปตรวจสอบไปจับผิดไปดูว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่ปัจจุบันนี้อยากจะเรียนครับตามบริษัทชั้นนำต่างๆเนี่ยบทบาทของ AC และ IA เปลี่ยนบทบาทไปเป็นที่ปรึกษาหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น trusted advisor เป็นที่ปรึกษาที่สามารถเป็นที่ไว้วางใจเป็นที่เชื่อใจของฝ่ายบริหารท่านเข้าไปเป็น third line ก็จริงแต่ทำอย่างไรถึงทำให้ first line กับ second line ไว้ใจท่านได้คอยมาหาท่านเมื่อมีปัญหาเราอาจจะเข้าไปเป็นเรียกว่าเป็น third eyes เป็นตาที่3ที่เข้าไปช่วยฝ่ายบริหารมองในบางเรื่องที่ฝ่ายบริหารอาจจะไม่ได้นึกถึงหลายเรื่องที่ฝ่ายบริหารอาจจะบอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ในขณะเดียวกันในฐานะบุคคลภายนอกในฐานะกรรมการอิสระ ท่านอาจจะมองต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับคือบทบาทของเราที่เราจะเข้าไปช่วยเห็นมุมมองที่แตกต่างแต่ไม่ใช่เข้าไปจับผิดไม่ใช่เข้าไปหาความผิดพลาดของเขา ดังนั้นบทบาทของ AC ในโลกยุคใหม่จะต้องเปลี่ยนไปในการเป็นที่ปรึกษาที่สามารถที่ไว้ใจได้ แต่ในขณะเดียวกันท่านก็ต้องให้มั่นใจนะครับว่าบทบาทในการเป็นที่ปรึกษาของท่านเป็นบทบาทที่เป็นไปอย่างมีความสมดุลคำว่าสมดุลในที่นี้คือไม่ได้เป็นล้วงลูกลึกเกินไปไม่ได้ทำหน้าที่ในการเป็นฝ่ายบริหารเสียเอง ท่านยังเป็นกรรมการบริษัทอยู่เพราะฉะนั้นบทบาทของกรรมการบริษัทเราดูในระดับหนึ่งบางเรื่องเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหาร บางเรื่องเราคอยกำกับคอยชี้นำคอยให้คำแนะนำแล้วเราเข้าไปเพื่อทำให้บริษัทเดินไปข้างหน้าพร้อมกันอย่างโปร่งใสแล้วก็ตามหลัก CG จริงๆ ถ้าเกิดถามว่า hard skill เนี่ยผมคิดว่าทุกท่านคงทราบนะครับเรื่องของการอ่านงบการดูพวกนี้เป็นพื้นฐานที่ต้องมี แต่สิ่งที่อยากจะฝากไว้ตอนนี้ครับว่าคิดว่า audit committee ควรจะต้องรู้รอบหรือรู้กว้างมากกว่าเพียงแค่การรู้ลึกเพียงอย่างเดียว แต่ก่อนเราอาจจะมีทัศนคติว่าคนที่เป็น AC ต้องเป็นนักบัญชีการเงินเพียวๆอย่างเดียวเลย แต่ปัจจุบันนี้ต้องเรียนนะครับว่าเรื่องที่เข้ามาที่ AC เรื่องที่บริษัทประสบเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการบัญชีการเงิน แต่มันจะมีเรื่องตั้งแต่เรื่องของ IT เรื่องดิจิทัลนะเรื่อง Cyber Security เรื่อง ESG นะครับเรื่องของความเสี่ยง เรื่องกลยุทธ์ของบริษัท เรื่องการลงทุน คือสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เข้ามาในคณะกรรมการตรวจสอบเสมอนะเพราะฉะนั้นเรื่องของความรู้กว้างเนี่ยรู้รอบเป็นสิ่งที่สำคัญ ทำอย่างไรให้ท่านรู้รอบรู้กว้างมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันเองเนี่ยบทบาทของกรรมการตรวจสอบ คือเข้าไปกำกับดูแลในเรื่องของ การมี internal control ที่ดี มีระบบการควบคุมภายในที่ดี ทีนี้ระบบควบคุมภายในเนี่ยมันเข้าไปทุกกระบวนการ สมมติเช่นตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของ ESG กันค่อนข้างเยอะคำถามคือท่านสามารถเข้าไปกำกับดูแลไหมว่ากระบวนการในเรื่องของ ESG บริษัทท่านมีอย่างเพียงพอหรือเปล่า มีอย่างถูกต้องโปร่งใสชัดเจนหรือเปล่า ดังนั้นนะ hard skill ที่สำคัญคือสำหรับผมรู้รอบและก็รู้ลึกในบางประเด็น ส่วน soft skill ที่สำคัญของกรรมการตรวจสอบ คือการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆครับ กรรมการตรวจสอบไม่ได้ทำงานอยู่เฉพาะกับ internal audit เท่านั้น กับผู้ตรวจสอบบัญชีภายนอกก็ทำงานร่วมด้วย กับฝ่ายบริหาร CEO ก็ด้วยนะครับ กับผู้ถือหุ้นก็ด้วย ดังนั้นการทำงานร่วมกับคนอื่น และการทำงานร่วมกันในลักษณะของการไปเป็น collaborative ไม่ใช่เป็นการทำงานที่แบบฉันสั่งเดี๋ยวฉันเข้าไปตรวจสอบนะครับ แต่เป็นการทำงานลักษณะที่ทำงานร่วมกันที่ต่างคนต่างไว้ใจซึ่งกันและกันทำอย่างไรให้เขามองเราเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาของบริษัทที่จะเข้าไปช่วยทำให้บริษัทมีการเติบโตขึ้น ดังนั้นการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับสำหรับผมเป็น soft skill ที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่เป็นกรรมการตรวจสอบครับ ผมขอสรุปจากคำถามต่างๆเนี่ยออกมาเป็น 3 เรื่อง อย่างแรกคือเป็นที่ปรึกษาครับ กรรมการตรวจสอบต้องเป็นที่ปรึกษา หรือที่เมื่อกี้ใช้คำว่า trusted advisor โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเกิดท่านสามารถกำกับดูแลการทำงานของหน่วยงานตรวจสอบภายใน ให้เป็น trusted advisor ได้ อันนั้นยิ่งสมบูรณ์ใหญ่ หลายองค์กรในอดีตเนี่ยเราจะมีทัศนคติที่ไม่ดีกับหน่วยงานตรวจสอบภายใน เข้ามาตรวจสอบเข้ามากำกับดูแลเพียงอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วตอนนี้ในบริษัทชั้นนำหลายๆแห่ง หน่วยงานตรวจสอบภายใน คือคนที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษา เป็น trusted advisor ให้กับหน่วยงานที่เป็น first line และ second line ผมพบเจอในบางบริษัทนะครับที่หน่วยงานตรวจสอบภายใน พัฒนาระบบ IT พัฒนาซอฟต์แวร์บางอย่าง เพื่อเข้าไปตรวจสอบ และระบบ IT หรือระบบซอฟต์แวร์นั้นถูกนำไปใช้โดย first line และ second line ดังนั้นนะครับ contribution หรือคุณค่าที่ท่านให้กับบริษัท ไม่ใช่ตัวท่านเองในฐานะ AC แต่ท่านต้องเข้าไปช่วยกำกับดูแลพัฒนาหน่วยงานตรวจสอบภายในให้เป็น trusted advisor ให้กับบริษัทได้ด้วย นะครับอันนี้ขั้นที่ 1 ข้อ 2 ก็คือ AC เองท่านเองเนี่ยเป็นบุคคลภายนอก เพราะฉะนั้นพอท่านเป็นบุคคลภายนอกเอง เป็นบุคคลที่มีความอิสระ และท่านอาจจะมีพื้นฐานที่แตกต่างและหลากหลายจากผู้บริหารภายในบริษัท เพราะฉะนั้นท่านจะสามารถเป็นมุมมองจากภายนอกให้กับบริษัทได้ ส่วนบทบาทอันที่3นะครับก็คือว่าเมื่อท่านเป็นกรรมการบริษัทแล้ว ท่านจะเห็นประสบการณ์จากภายนอก เห็นจากบริษัทอื่น บริษัทที่ท่านเคยเป็นผู้บริหารมาก่อน เห็นจากหลักสูตรอบรม ท่านสามารถที่จะแบ่งปันแนวปฏิบัติต่างๆ เหล่านี้ให้กับบริษัทได้ เพราะฉะนั้นอยากจะเรียนนะครับว่าเวลาท่านประชุมเนี่ยนะ AC เองเนี่ยท่านเป็นคนเอามุมมองจากภายนอกเข้ามา ในขณะเดียวกันทำอย่างไรให้ท่านมีบทบาทที่จะเป็นที่ไว้วางใจของผู้บริหารบริษัท เป็นที่ปรึกษาที่เป็นที่ไว้วางใจ และท่านก็สามารถแชร์ประสบการณ์ต่างๆ เข้ามาได้ และอันหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับก็คือว่าเวลาเราประชุมนะครับโดยเฉพาะยิ่งประชุมกรรมการบริษัทเองเนี่ย ท่านควรจะกำหนดให้มีวาระหนึ่งที่เป็นวาระรายงานจากที่ประชุมคณะกรรมการตรวจสอบ เพราะอย่าลืมนะครับบทบาทของคณะกรรมการตรวจสอบ คือคณะกรรมการชุดย่อยจากคณะกรรมการบริษัท กรรมการบริษัทแต่งตั้งให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ในฐานะตัวแทน เมื่อท่านปฏิบัติหน้าที่แล้ว ท่านก็ควรจะกลับมารายงาน พอกลับมารายงาน ท่านกลับมารายงานในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาที่เป็นที่ไว้วางใจ นะครับ มีมุมมองจากภายนอก และมีประสบการณ์จากที่อื่น ตรงนี้นะครับจะสร้างคุณค่าให้กับบริษัทอย่างมากมายเลยครับ ในฐานะที่เราเป็นคนคนหนึ่งเป็นกรรมการคนหนึ่งที่จะเข้าไปเป็น AC เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือ AC หรือ Audit Committee เนี่ยควรต้องมีการเรียนรู้ตลอดเวลา การเรียนรู้ตลอดเวลาในที่นี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเป็นการเรียนรู้ทั้งจากการเรียนรู้ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ เรียนรู้จากบริษัทอื่น เรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยสำคัญ แต่การเรียนรู้อย่างเดียวไม่พอ ท่านควรจะต้องเรียนรู้และนำไปปรับใช้กับบริษัท เพราะฉะนั้นเรื่องของการเรียนรู้นี่สำคัญมาก เราไม่สามารถที่จะ เป็น Audit Committee ที่ดี โดยอาศัยความรู้หรือทักษะเดิมๆที่เรามีอยู่ต้องเรียนรู้ แต่เรียนรู้ตรงนี้ผมเรียนตรงเลยนะครับ เรียนรู้จากการเข้าอบรมจากการติดตามข่าวสารต่างๆ เรียนรู้จากบริษัทอื่นเรียนรู้ได้ทั้งสิ้น แล้วเรียนรู้ต้องปรับมาใช้ อันที่2นะครับคือเมื่อท่านเรียนรู้แล้ว ควรจะต้องรู้กว้างมากกว่าแค่รู้ลึกเพียงอย่างเดียว ทำยังไงให้ท่านรู้กว้างครับ นะโลกปัจจุบันมันเปลี่ยนไปอย่างมากมาย ในอดีตเราอาจจะบอกว่าบทบาทของ AC คือดูสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แต่จริงๆผมว่าปัจจุบันไม่ใช่ AC ถ้าเกิดท่านอยากจะเป็น AC ที่มีคุณภาพ ท่านต้องเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทได้ และการจะเป็นที่ปรึกษา trusted advisor ได้ ท่านต้องมองไปข้างหน้าด้วย เพราะฉะนั้นจะมองไปข้างหน้าได้ ต้องทั้งรู้กว้างแล้วก็รู้ลึก อันที่3นะครับคือเรื่องของศิลปะในการทำงานกับคน AC นะครับไม่ใช่คนที่แบบนั่งทำงานอยู่กับฝ่ายบัญชีหรือฝ่ายตรวจสอบ ท่านต้องทำงานกับฝ่ายบริหารทำงานกับ CEO ในขณะเดียวกันฝ่ายบริหารแต่ละฝ่ายก็อาจจะมีความกังวล ถ้าเกิดเขาต้องถูกเรียกเข้าประชุม AC จะมีอะไรมาจับผิดฉันหรือเปล่าทำยังไงให้เกิดบรรยากาศของการที่จะไว้วางใจ และพร้อมที่จะทำงานร่วมกันไปได้ เพราะฉะนั้นศิลปะในการทำงานร่วมกับบุคคลอื่น อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้น 3 ข้อที่อยากจะฝากไว้นะครับ 1. เรียนรู้ตลอดเวลา 2. รู้กว้างและรู้ลึก 3. ศิลปะในการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นครับ